สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอเรื่องเล่าหลวงพ่อทบ ธรรมปัญโย พระครูวิชิตพัชราจารย์ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง และเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนในภาคเหนือของประเทศไทย โดยเฉพาะในจังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงพ่อทบเกิดเมื่อวันที่ สาม มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ที่บ้านหัวเขา ตำบลนายม อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงพ่อทบอุปสมบทเมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปี ที่วัดชอนไพร อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีพระครูเมืองเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากนั้นท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัย และวิชาอาคมจากพระเกจิอาจารย์หลายรูป หลวงพ่อทบได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ และได้พัฒนาวัดชนแดนจนกลายเป็นวัดที่สำคัญของจังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงพ่อทบมีชื่อเสียงด้านการสร้างวัตถุมงคล เช่น พระเครื่องและเครื่องรางของขลัง ซึ่งมีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดและคงกระพัน หลวงพ่อทบล่วงลับไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า แต่ยังคงมีประชาชนที่เคารพนับถือท่าน และเดินทางมาสักการะรูปเหมือนของท่านที่วัดชนแดนอย่างต่อเนื่อง สำหรับคลิปนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ